อืม นี่นะ นกพิราบนกกระจอกนี่นกเอี้ยงไม่มาเนี่ยปกติมันต้องมีนกเอี้ยงเลยเนี่ย
อย่างรอกินแล้วเนี่ย
เออ
โอ้ยหางห้อยใช่ คอหางห้อยใช่
ตัวเล็กตัวใหญ่วะเนี่ย ถ้าตัวใหญ่มันจะไม่ค่อยกลัวแต่ตัวเล็กจะกลัว ยังมีอีกนะเมื่อก่อนเมื่อวานกินเมื่อวานไอ้ตัวใหญ่ลงมาเนี่ย ยังกิน นั่งนานเลยตะกร้าเอียงเลย แสดงว่าไอ้นี่ตัวเอาตัวใหญ่ไว้ไม่ใช่ตัวเล็กถ้าตัวเล็กไม่กล้าขนาดนี้หรอก มาเงียบเชียวนะโอ้โห เออโผล่หน้ามาคุยกันหน่อยโอ้โหไม่มองกันเลย
ไม่สน กำลังอร่อย
อ่า ถ้าไอ้ตัวใหญ่มันจะมองนะนั่งมองแล้ว
เดี๋ยวถ้านกมาเหอะ มากินช้าเดี๋ยวนกมาแย่งกินหมด
อืม
หายากอยู่มะกอ กล้วยยังไม่มีเลย
<laughs> เราอยู่ติดกับดงกล้วยนะเนี่ยบอกให้มันให้มันไปหากินเอาเองดงกล้วยฝั่งโน้นนะ
กล้วยยี่แหว่งก็แก่ไม่ทันแหละ
นายแหว่งแกแกขายเหรอ
หาย
อ๋อ
ตัดส่งร้านกล้วยทอด
อ๋อ ไปคุยกันหน่อยพวกเออเออโผล่หน้าเข้ามาดูคนหน่อย
ร้านนี้เจี๊ยบก็ เหมากล้วยตะเขียว
เอาพระเขียวก็มีด้วย
กล้วยข้างหอฉันเนี้ยมีอยู่ก่อน
อ๋อ เออตกใจโอ้ยตัวเล็กไม่ไม่ใช่ตัวใหญ่ไปแล้ว ตกใจอิ่ม นอนนอนนอนไปแล้ว <laughs> ตัวเล็ก มาแล้วนักกายกรรม
แล้ว
อ่าอิ่มแล้ว ไอ้ตัวนี้มันจะอยู่ฝั่งนี้เนี่ยประจำเลยแหละ
อยู่กอไผ่นะ
อืมแล้วกอไผ่มันทึบไงชอบอยู่แถวนะ
แอบหลังไผ่มีหลายตัว ลุงก็จะเอากล้วยไปห้อยห้อยไว้ตรงนู้น
ตรงหนา